สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ผมบ่าวเด่นนะครับ กับช่องบ่าวเด่น อินทวงค์ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาดูผลผลิตที่ได้จากวัวขุน 2 ตัวนะครับพี่น้อง ครับ นี่คือมูลสัตว์นะครับ มูลวัวครับ หรือขี้วัวครับพี่น้อง เนี่ยตักล่าสุดครับ เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาครับพี่น้อง เนี่ยผมตักใส่กระสอบเรียบร้อยครับ ครับ นี่ผลผลิตที่ได้จากวัวขุน 2 ตัวนะครับ 60 กระสอบครับพี่น้อง นับดูแล้วครับ ได้ 60 กระสอบครับ ขี้วัวครับ จะไปใส่สวนมันครับพี่น้อง นี่คือผลผลิตที่ได้จากการเลี้ยงวัวนะครับ นี่คือเลี้ยงวัวขุนนะครับพี่น้อง เฉลี่ยแล้ว ตัวนี้เอาเข้า 20 สิงหาครับพี่น้อง ส่วนตัวนี้เข้า 10 กันยาครับ เฉลี่ยก็ประมาณเริ่ม 1 กันยาครับ จนถึงปัจจุบันครับ วันที่ 15 พฤศจิกายน ก็มีระยะเวลา 76 วันครับพี่น้อง เฉลี่ย 2 ตัวเนี้ย เฉลี่ย 2 ตัวนี้มีระยะเวลา 76 วัน ก็ 2 เดือนกับอีก 16 วันครับพี่น้อง ตอนนี้เลี้ยงวัวขุน 2 ตัวนี้มาแล้ว เฉลี่ยประมาณ 2 เดือนกับอีก 16 วันนะครับพี่น้อง ได้มูลสัตว์ครับ นี่ครับมูลสัตว์ <laughs> ได้มูลวัวครับทั้งสองตัวครับพี่น้อง นี่เพิ่งตักมาล่าสุดครับ เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาครับ กระสอบที่ได้ 60 กระสอบครับพี่น้อง ตักใส่เต็มมากเลยครับพี่น้อง 60 กระสอบนี้ ยัดใส่ครับ ยัดใส่ให้มันเต็มเลยนะครับพี่น้อง นี่คือมูลวัวครับ มูลวัวครับ เป็นผลผลิตที่ได้จากการเลี้ยงวัวครับ เลี้ยงวัว เลี้ยงวัวขุนครับ นี่วันนี้ก็มาพาพี่พาน้องมาเบิ่งกันนะครับ ว่าผลผลิตที่ได้จากเลี้ยงวัวขุน <laughs> ขายตัวนี้ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ครับ แต่ว่าได้ขี้วัวครับ ได้มูลวัวนี่แหละครับ เอาไปใส่พืชนะครับผม ใส่สวนมันครับพี่น้อง วันนี้ก็ลาพี่ลาน้องเพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ